สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อนี้มีเจ้าภาพโทรเข้ามา ให้สายัณห์ไปร้องเพลงว่าซั่น แต่ว่าลืมหมดแล้ว สิลองซ้อมลองเบิ่งก่อน เพลงทำมาหากิน เพลงหาอยู่หากิน เพลงสร้างชื่อสร้างเสียง สร้างหนี้สร้างสิน สิร้องสู่ฟัง <coughs> ในดอก จำได้บ่บุ โควิด 8 ปีพุ้น บ่ได้ไปร้องจักเทื่อ ร้องในดอกนี่ละ ละเหลียวเบิ่งเมียนอเขานั้น คืออวบอันใส่สายเดี่ยว เมียเจ้าของพันเหี่ยว นอนตาเหลี่ยมมองมอง สายสิญจน์ของละอยู่คอ จ่อยกะจ่อยกะดอ จ่อยกะจ่อยกะดอ กะย้อนกะลาวกะบ่กะมีแฮง มีแต่แนวสำแดง ถืกกินแฮงกะเซลม ถืกกินหยังเอ่ย กะเซลม บ้านใกล้กัน บางวันก็แกงผักขา กลิ่นโชยมา ขวัญตาเป็นลมลมทวน บ้านของเขามีแต่พากันม่วน บ้านเฮาชวนกันไปแต่โรงบาล หมอดังดังก็ยังรักษาบ่หาย เซ็งพอตาย มื้อใดก็ฝนแต่ยา ว่าผีเข้าก็เอาหมอธรรมเพิ่นมา เลี้ยงเหล้ายา เว้าผีนากะมิดสีลี จนปานนี้ยังบ่ดีขึ้นอยู่ ฮอดหลวงปู่ฝ่ายมาผูกให้ถึงของใส่คอ นบพอวอก็ยังบ่เห็นผล จะแม่นจนปัญญาอาทยาผัวน้อง ผิวเหลืองดังทอง ย้อนเอาเข้ามินทา เหลียวเบิ่งแขนขามีแต่ผูกฝ้าย กินข้าวห้อยเกียบอกว่าเบียร์หลาย สิเฮ็ดจั่งใด มีแต่แนวคลำ แต่กินข้าวเผาแกบอยู่ข้างทาง เพิ่นลงไปย่างกายไปยามค่ำ หัวขมำลงดิน จ่อยจนแห้งบ่มีแฮงสิย่าง เป็นไรต่างย่านเมียบ่มุมแรงมาเหี่ยวแห้งแท้นอ บ่อยากพ้อมันกะซ่างมาเห็นจักว่ากรรมหรือเวรเป็นเพราะเพียงนี้ เซ็กซี่เหลือเกินเมียเขาตั้งกับเมียเฮาบ่แม่นว่ายอง เมียเขาใส่เลสใส่ทอง ส่วนเมียเจ้าของมีแต่ฝ้ายผูกแขน หัวโปกตัดจนผมแปน หัวโปกตัดจนผมแปน เห็นแล้วอยากแล่นหนีไปไกลๆ ป๋าบ่ได้ โอ้ย ไอ้ป๋าบ่ได้ คันป๋าเจ้าไปจักผู้ใดสิปัว จำเป็นต้องอยู่กับทูนหัว จำเป็นต้องอยู่กับทูนหัว บ่แนวสิปัวก็ต้องอยู่กับมัน เตะตำเตี้ยเมียเขาสวยเด่น ยามเห็นพออยากจับอยากคัน คันเขียวบ่เซา บ่กล้าเว้า แต่คิดในใจย้านเว้าไปเมียแพง สิแสลงความเว้า จำเป็นเฮาต้องอดเอาแนวนี้ มันคืออยู่กับผีก็อดเอาไว้ก่อน เห็นเมียนอนเป็นตาบอกเลขคิ้วก็ฝันอ้ายแน่นาง บอกอ้ายบ้างตัวใดแน่คนดี บอกอ้ายบ้าง อ้ายบ้างตัวใดแน่คนดี ถืกนำเขาแน่ติ จะได้เงินปัวน้อง จะได้เงินนกปัวน้องเอ้ย สนุกว่า โอ้ จบแน่อยู่สนะ
สนุกมากเลย
นั่น